สวัสดีครับพี่น้องปองไปสุขุสุคนพบพ้อกับผู้ขา Wut Khatawut channel บ่าวผู้หายก้นไกลบ้านมาเยี่ยมมายามถามข่าวพี่น้องปองไปสุขุสุคนคือเก่าเหมือนเดิมครับ กับบรรยากาศดีๆช่วงเช้าๆนะครับอากาศเย็นๆแน่น้อยเริ่มสิฮ้อนแล้วล่ะวะ พิกัดที่บ้านกุดน้ำใสตำบลกุดบั้งไฟอำเภอหนองซ้อจังหวัดอุดรธานีพี่น้องนะครับพาพี่น้องมาอัปเดต กับการทดลอง เลี้ยงหอยเชอรี่กับหอยขมครับหอยขมยังบ่ทันเอามาพี่น้อง แต่ว่าลองเลี้ยงเบิ่งครับนี่ครับ เลี้ยงได้ประมาณเกือบเดือนแล้วพี่น้องนี่ครับ ก็ เอามาตั้งแต่น้อยๆครับตอนนี้ก็เริ่มสิ ใหญ่แล้ว ก็สิมีอยู่สามรุ่นครับในรุ่นหนึ่ง รุ่นนี้ใหญ่เข้าไปข้างในรุ่นครับพี่น้องเห็นบ่ อาจสินั่นเองหน่อยมืด นะครับ ลองเบิ่งครับกับปูนานะครับลองทดลองเลี้ยงเบิ่งครับพี่น้องสำหรับท่านใดที่ อ่า เพิ่งเข้ามาเบิ่งเด้อนะครับก็อย่าลืมกันแล้วกันครับฝากกดติดตามกด Subscribe กด กระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ผู้ข่าวผู้สุสแนนบ่าวผู้หายคนไกลบ้านเนี่ยนะครับ อยู่ช่องนี้ล่ะช่องบ่าวผู้หายคนไกลบ้านครับ ก็มาเลี้ยงได้ประมาณเกือบเดือนแล้วครับเอามาเอาหอยมาปล่อยไว้ ประมาณวันที่ อ่าที่ห้าครับ วันที่ห้าพฤศจิกาครับนี่ครับ ประมาณเกือบร้อยแล้วพี่น้องอยู่นี่ก็ประมาณสามสิบครับอยู่นี่อีกสิบกว่าตัว แล้วก็อยู่นี่อ่างไงอีกครับ นี่พี่น้อง ลองเลี้ยงเบิ่งครับมันเป็นแบบใดนะครับ มาเก็บมาแต่ให้หน้าๆแหละครับพี่น้องเก็บมานะครับแล้วก็ลองเห็ดจุลินทรีย์ครับ กับเพิ่งผสมเมื่อวานนี้ครับพี่น้อง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นะครับสำหรับท่านใดที่มีความรู้ความ เกี่ยวกับพวกการเฮ็ด จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือว่าการเลี้ยงหอยเลี้ยง ปูนาหรือว่าอีหยังสักอย่างนี่ครับแนะนำผู้ขาผู้สุแนนเขามาได้นะครับเนาะ นะครับ คอมเมนต์เขามาใต้คลิปเลยนะครับ ก็ลองลองเบิ่งครับพี่น้อง นะครับ ก็ เป็นนี่แหละกิจวัตรประจำวันผู้ขาผู้สุแนนตื่นเช้ามากก็มาเบิ่ง อันนี้แหละ ก็อยู่ประมาณ เกือบโอ้โหมันเป็นร้อยแล้วครับพี่น้อง ลองเบิ่งครับนี่กับปูเป็นปูอ่าเขาเอิ้นว่าปูพระเทพบ่ ปูพระเทพกับปูพระราชินี นะครับ ตัวใหญ่ลองเลี้ยงไว้ครับเลี้ยงไว้ประมาณจะอยู่นี่ก็ประมาณเกือบสามสิบกว่าตัวแล้ว ถ้ามันลูกมันขยายพันธุ์เขาจะสิได้แยกบ่อครับสิได้ซื้อวงบ่อมาเฮ็ด อยู่ทางในพุ่นล่ะพี่น้อง นะครับ บ่มีหยังเฮ็ดกันนอกจากเฮ็ด ที่อยากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพี่น้องข้าง กวางข้างไกลพากันเกี่ยวข้าวไปนะครับ นี่ก็ มาให้เบิ่งมาอัปเดตครับ อัปเดตหอย มันจะมีโตน้อยโตใหญ่โตกลาง แล้วก็เลี้ยงได้ประมาณเกือบเดือนครับ สิ่งที่ เอ่อรู้สึกสิ ภูมิใจนิดหน่อยก็คือ <laughs> นี่ครับ ออกไข่ <laughs> มันไข่แล้วพี่น้องไข่แล้ว ไข่ผมก็เลยได้แยกออกมาครับแยกออกมาฟักไว้ข้างนอกนี่ครับ มันก็บ่มีอุปกรณ์อิหยังเนาะครับก็บ่ทันได้ซื้อวงบ่ก็บ่ทันได้เฮ็ดเป็นกิจจลักษณะก็เลยทดลองเบิ่งครับว่ามันสิรอดบ่ หลังจากที่ผมทดลองมาประมาณเกือบเดือนนี่ครับ ผมมาสังเกตเบิ่ง อ่า หอยตายไปประมาณ โตหรือสองโตนี่แหละพี่น้องเนาะครับเนาะ แต่ว่า ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รอดพี่น้อง รอดเพราะหยังวะติ น้ำครับหนึ่ง นะครับผมสังเกตเบิ่งว่าน้ำพยายามอย่าให้น้ำมันเสียครับ ถ้าน้ำมันออกสี มีกลิ่นมีหยังแล้วเราก็ เปลี่ยนครับ เปลี่ยนน้ำ ระบบน้ำก็ นี่แหละใส่น้ำบาดาล น้ำจากบ่อ นะครับอาหารที่ให้เฮาก็อาหารที่เฮาให้นั่นก็คือพวกอ่า เป็นเอ่อ <coughs> หัวอาหารปลาดุกน้อยนะครับ หรือสิเป็นหัวอาหารปลาดุกเม็ดใหญ่ก็ได้นะครับนี่ครับ แล้วก็นี่สิ่งที่ อย่างหนึ่งนั่นก็คือนี่ครับพี่น้องเคยเห็นบ่ พี่น้องอาจจะรู้จักกันดีครับ นั่นก็คือ อ่าใบผงชูรส หรือว่าเป็นเขาเอิ้นว่า คะน้าเม็กซิโกนะครับหรือเป็นภาษาไทยก็อีกอย่างอีกชื่อหนึ่งก็คือ ต้นชายาครับเอามาให้กินกินดีขนาดพี่น้อง เอาลงให้ ภายในข้ามคืนเท่าไหร่ไปผมว่าหมดครับ แล้วก็เฮาก็มีพวกผักตอกผักตบจอกแหนก็เอามาใส่ได้ครับ เพื่อให้มันเป็นที่บังห่มบังหยัง อ๋อ อัปเดตให้พี่น้องป้องไปสุขุสุคนได้เบิ่งกัน เกือบทุกเช้าแล้วครับวันนี้ผมสิมาอัปเดตให้พี่น้องสุขุสุคนได้เบิ่งกันนะครับแล้วก็ ถ้ามันไปได้ดีก็อ่าสิ ค่อยขยับขยายไปก็คือเฮ็ดไปหมดแล้วเนี่ยนี่ครับ ทดลองเลี้ยง นี่ครับ อาจจะซื้อวงบอมาจากประมาณ สี่ห้า วง นะครับมาเฮ็ดไว้เพื่อที่สิขยาย นะครับ ลองเลี้ยงเบิ่งพี่น้องเด้อ นะครับสำหรับท่านใดที่มีขอแนะนำเสนอดีๆนะครับปราชญ์ท่านใดที่มีความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงหอยเชอรี่หรือว่าการเฮ็ด จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็แนะนำเขาได้นะครับเนาะอยู่ใต้คลิป นะครับผู้ขาผู้ซื้อแน่นยินดีรับฟังทุก คำแนะนำกันแล้วกันครับ นี่แหละมาอัปเดตให้พี่น้องปองปายสุขุสุคนได้เบิ่งกันนะครับ ก็สำหรับพี่น้องท่านใดที่ อยากมาเยี่ยมมาชม หรืออยากมาเบิ่งมา เล่นน้ำภูขาวุฒิแนนก็พิกัดในเด้อพี่น้องเด้อ บ้านกุดน้ำใสตำบลกุดหมากไฟอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีพี่น้องนะครับ เขามาเยี่ยมมายามถามข่าวกันได้นะครับ เรียกว่า ผ่านไปผ่านมา ก็แหล่งท่องเที่ยวก็นี่แหละครับวัดภูตะเภาทองนะครับ พี่น้องท่านใดที่ วันหยุดเสาร์อาทิตย์อยากมาเที่ยววัดภูตะเภาทองก็ทางผ่านครับผ่านมาได้นะครับ โทรหาผู้ขาวุฒิแนนนะครับที่ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ สาม หก ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ก็แล้วกันนะครับเนาะโทรมาเลยครับ แล้วก็ มา กินเขา <laughs> บ่ได้มาเกี่ยวเขาซอยกันในช่วงนี้ <laughs> เอาอำลาพาจากกันไปซะก่อน อัปเดตให้พี่น้องปองไปสุขุสุขคนได้เบิ่งกันนะครับ นี่แหละกับ การทดลองเลยพี่น้องเด้อเฮาบ่ได้เลี้ยงแบบ เป็นนั่นแต่ว่าเฮาทดลองเบิ่งซะก่อนถ้ามันผ่านก็คือจังสิได้คอยขยับขยายกันไป เนาะครับเนาะนี่คือทดลองซะก่อนครับผมมาเบิ่งทดลองแล้วมันก็ เปอร์เซ็นต์รอดมันสูงพี่น้องถ้าเฮามีการบริหารจัดการที่มันดีเนาะครับ ก็มีอยู่ประมาณ สามสี่ บ่อก็เป็นร้อยไปละหอย นะครับ เอาอำลาพาจากกันไปสักก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำบายดีสุขุสุขคนสวัสดีครับ